ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมีเหรียญฟรี เคลมฟรี แจกฟรี ไม่มีค่าแก๊สนะครับ ชื่อเหรียญ STZU นะฮะ อันนี้จะเป็นวิธีการสมัครนะครับ ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะก็จะมีตั้งชื่อเท่ๆของเราก็ได้นะครับ ไปแก้ไขทีหลังก็ได้เนาะอีเมลค้นหาประเทศไทยนะเบอร์โทร 10 ตัวตั้งรหัสผ่านแล้วก็ 2 ครั้งแล้วก็กด sign up นะครับลิงก์เว็บไซต์ก็จะเป็นตัวนี้นะแจกฟรีไม่มีค่าแก๊สนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มสะสมเหรียญฟรีนะครับ ก็มีทั้งฟรีทั้งไม่ฟรีนะฮะเราก็มาเปิดค่าเริ่มต้นกัน เดี๋ยวก็จะลองสมัครลงทะเบียนแล้วก็รับเหรียญกันเลยนะครับ ครับแล้วก็กรอกข้อมูลเรียบร้อยนะชื่ออะไรก็ได้เนาะอีเมลเบอร์โทรนะฮะแล้วก็กด sign up นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือไปยืนยันอีเมลของเรานะครับ อีเมลก็จะส่งมาให้เราที่นี่ฮะเมื่อเราเปิดอีเมลขึ้นมาเราก็คลิกนะครับ ก็จะมีบอก ID ของเรานะเราก็กด Verify now นะครับ แล้วก็กดไปเวอร์ชัน Chrome นะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เรามาคัดลอกที่อยู่ Contract ก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปกระเป๋า Trust Wallet เมื่อเรามาที่กระเป๋า Trust Wallet ให้เราแตะข้างบนมุมขวานะครับ แล้วก็แตะบวกนะฮะเราจะเพิ่มเหรียญให้เลือกเครือข่าย Smart Chain นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา Contract เหรียญมาวางนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วกด Done นะครับมีราคาขึ้นมาแล้วนะ คราวนี้เราจะไปกดเคลมเหรียญนะ กลับไปที่หน้าหลักนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ Claim now นะฮะเราก็กด เราก็เอาที่อยู่เมื่อกี้ลืมคัดลอกเนาะ เราก็ไปที่ Trust Wallet อีกทีหนึ่งเมื่อเราเพิ่มที่อยู่เหรียญแล้วเราก็คัดลอกที่อยู่นะครับ เอาที่อยู่มาวางตรงนี้นะแล้วก็กด submit นะครับขึ้นว่า success นะฮะ ส่วนเราจะไปแนะนำเพื่อนก็เอาลิงก์ตัวนี้กดหนึ่งครั้งนะขึ้น complete หรือเปล่าคราวนี้ก็ไปรอที่กระเป๋า Trust Wallet สักพักน่าจะไม่นานนะครับมาแล้วนะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ เหรียญฟรี ส่วนถ้าเราอยากจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการเหรียญก็ไปตรวจสอบได้นะครับ มีช่องให้ติดตามเยอะเลยนะฮะ Telegram Twitter Facebook นะฮะแล้วมีเข้า PooCoin ไลท์ อะไร DEX นะฮะ PancakeSwap นะฮะก็จะมีคู่เหรียญ CoinMarketCap นะครับ ส่วนเรื่องการลงทุนยังไม่แนะนำนะครับ ว่าเข้าไปเช็ค CoinMarketCap แล้วก็ ยังมีความเสี่ยงสูงนะฮะเขาอาจจะเปลี่ยน คอนแทคเหรียญใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าโครงการต่างๆบางที ก็อาจจะมีบางอย่าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นเนาะเพราะฉะนั้นเราเก็บเหรียญฟรีไว้อย่างเดียวก็พอนะครับ ก็อย่าเพิ่งไป ทุ่มเทซื้อมันมาไว้เยอะๆนะฮะก็มีความเสี่ยงหลายปัจจัยนะครับ เรื่องเหรียญคริปโตเคอเรนซีฮะขึ้นชื่อว่า เหรียญคริปโตมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการ สมัครลงทะเบียนเคลมเหรียญฟรี นะเดี๋ยวมันก็จะยาวเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ